สวัสดีครับ เอฟ ซี มาพบกับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดอีกแล้วนะครับผมวันนี้อั้มมีรถมานำเสนอนะครับรถเก๋งแสนกว่าบาทพร้อมใช้งานนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกไว้เลยนะครับคันแรกเป็น Honda Civic นะครับ เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด อี นะครับมือเดียวป้ายแดงบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวพาชมภายในนะครับพี่ๆตามให้จบท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอ้ำแจ้งราคานะครับรายคันเลยนะครับบอกเลยว่า Civic คันนี้สวยมากนะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับเก็บสีเก็บงานมาให้แล้วนะครับภายในนะครับเบาะหนังนะครับทำมาใหม่นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแสนกว่าบาทนะครับได้ Honda Civic ไปใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคากันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับใครสนใจเอาไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็น Honda Civic เอฟ ดี ไปใช้งานนะครับ ปี สองพันแปด นะครับเก็บสีเก็บงานมาให้แล้วนะครับ พามาชมคันถัดมานะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ Gen สอง บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับพี่ๆ โหลดจัดส่งมาให้แล้วนะครับคันนี้นะ เอาเป็นในราคานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบสอง ตัว E นะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วได้ตัวกระจังหน้า อาร์ เอส นะครับมีไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับสีน้ำตาลไหม้ขอบสิบห้านะครับเดี๋ยวคันนี้พาชมภายในนะครับคันนี้ได้เป็นภายในสีครีมนะครับคันนี้ได้ภายในครีมนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟตัดหมอกมีครบนะครับเกียร์ออโต้นะครับและที่สำคัญได้หน้าจอไปด้วยภายในสีครีมนะครับเป็นเบาะผ้า สวยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ปลายท่อนะครับเสียงนุ่มๆเพราะๆนะครับทุ้มๆนะครับไม่ดังมากไม่ลั่นไม่แป๊ดนะครับพี่ สนใจนะครับมาดูก่อนได้นะครับคันถัดมานะครับเป็น Toyota Vios Gen สอง เหมือนกันนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับแจ้งราคาก่อนเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่ถึงแสนห้านะครับพี่ๆไม่ถึงแสนห้าพี่ๆได้รถสวยพร้อมใช้งานไปเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นสีขาวนะครับและที่สำคัญได้ชุดสเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็น Gen สองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นลายเขากวางนะครับสวยๆนะครับ คันนี้ได้เป็นภายในดำนะครับภายในดำนะครับเกียร์ออโต้นะครับบอกเลยว่ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับรถนะครับทำการซักเบาะซักพรมทำความสะอาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับพี่ๆเจนสองนะแสนกว่าบาทนะครับสีขาวแบบนี้ สวยๆนะครับมา คันถัดมานะครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับได้เป็น Toyota อินโนว่า นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครสนใจเอาไปเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่เจ็ดที่นั่งนะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ได้เป็น minor change แล้วเป็นกระจังหน้าแชมป์แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ได้เป็น เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้ภายในลายไม้ครบๆนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับพี่ เดี๋ยวให้ดูแถว ที่สองนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แอร์นะครับ แอร์หลังคานะครับ แอร์เพดาน ทะเบียนสวยนะครับ เลขสามตัวนะ ใครสนใจมาก่อนได้ก่อนนะครับพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดนะครับ เต็นท์อยู่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดนะครับพี่ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ